สวัสดีครับทุกคนผมบิวตอนนี้ทุกคนอยู่กับ Healthy Bear Podcast นะครับ เราจะมาพูดกันถึงเรื่องจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราลดน้ำหนักโดยการอดอาหารครับ โดยปกติเนี่ยคนเราเวลาลดน้ำหนักส่วนมากนะครับก็อยากจะได้ผลลัพธ์เร็วๆใช่ไหมครับบางคนก็เลยเลือกที่จะใช้วิธีอดอาหารซะเลยซึ่งแน่นอนครับมันจะได้ผลดีในระยะแรกๆคือเราจะรู้สึกเลยว่าน้ำหนักเราเนี่ยมันลดลงแล้วก็ลดเร็วซะด้วยแต่พอเวลาผ่านไปสักพักนะครับเต็มที่เลยประมาณสักเดือนนึงเราจะรู้สึกว่ามันเริ่มลดยากแล้วนะจนกระทั่งบางคนรู้สึกว่ามันไม่ลดอีกเลยด้วยซ้ำ ลดไม่ลงนะครับนั่นก็เป็นเพราะว่าร่างกายของเรามีการปรับตัวเพื่อให้เราเนี่ยไม่อดตายไปซะก่อนจากการอดอาหารนะครับคือร่างกายมันมองว่าเราอยู่ในสภาวะอดอยากอ่ะคือมันเป็นสัญชาตญาณของร่างกายปกติของมนุษย์ของสัตว์ทุกชนิดเลยแหละพอถึงจุดนึงนะครับจุดเนี้ยร่างกายของเราจะลดการทำงานของระบบเผาผลาญลงเพื่อให้ระบบเผาผลาญทำงานน้อยลงนะครับให้เข้ากับปริมาณอาหารที่เราได้รับเข้าไปมันเป็นสัญชาตญาณปกติอย่างที่บอกนะครับนึกภาพง่ายๆว่าถ้าเรากินนั่นกินนี่ต่อวันเนี่ยได้รับพลังงานเข้ามาวันละ 2,500 กิโลแคลอรี่ครับร่างกายของเรามันก็จะเผาผลาญ 2,500 กิโลแคลอรี่เท่ากันตรงนี้เนี่ยมันทำให้ทุกคนมีน้ำหนักคงที่ก็คือน้ำหนักไม่ขึ้นไม่ลงแต่ถ้าวันไหนเราเผลอกินมากกว่านี้สังเกตไหมครับอีกวันนึงเช้ามาเราชั่งน้ำหนักเราก็จะรู้สึกว่าน้ำหนักมันขึ้นก็เป็นเพราะว่าเรากินเข้ามามากกว่าที่ร่างกายมันเผาออกไปอันนี้เป็นเรื่องปกติที่เข้าใจได้ง่ายๆนะครับ ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้ว ทีนี้พออยู่ๆวันหนึ่งเรางดอาหารครับหรือว่าลดอาหารลงมากๆสมมุติเลยเหลือวันละ 1,000 กิโลแคลอรี่มันจะหายไปทันที 1,500 กิโลแคลอรี่ใช่ไหมครับถ้าเทียบเป็นน้ำหนักให้เห็นภาพง่ายๆมันก็จะหายไปประมาณ2ขีดทันทีโอ้โหพอเป็นแบบนี้ลดง่ายผอมไวทันตาแน่นอนใช่ไหมครับแต่ไม่ครับเพราะว่าร่างกายของเราจะมองว่าถ้าเผาแบบนี้ไปเรื่อยๆโดยไม่มีการปรับตัวนะครับสักวันร่างกายของเราเนี่ยจะต้องผอมตายแน่ๆพอเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยร่างกายก็จะลดลงนะครับจากที่เคยเผาวันละ 2,500 กิโลแคลอรี่มันปรับตัวครับมันค่อยๆเผาน้อยลงเรื่อยๆเรื่อยๆจนเหลือวันละ 1,000 กิโลแคลอรี่เท่าที่เรากินนั่นแหละครับตรงนี้ครับที่จะทำให้เรารู้สึกว่าน้ำหนักมันลดต่อไม่ได้แล้วมันไม่ลดแล้วพอเป็นแบบนี้สิ่งที่เกิดขึ้นต่อไปครับก็คือเราจะท้อเพราะนอกจากน้ำหนักเราไม่ลดแล้วเนี่ยการกินน้อยเกินไปมันทำให้เราเครียดทำให้ร่างกายหลั่งฮอร์โมนคอร์ติซอลซึ่งเป็นฮอร์โมนที่เป็นฮอร์โมนความเครียดนะครับพอเรายิ่งเครียดยิ่งหิวบวกกับลดเท่าไหร่มันก็ไม่ลงแล้วเอาวะ กลับมากินสักหน่อยคงไม่เป็นไรตรงนี้นะครับน้ำหนักเราพอเรากลับมากินหนักครับ ร่างกายที่มันเคยเผา 1,000 กิโลแคลอรี่ของเราเตาเผาน้อยๆของเรานะครับได้รับอาหารเข้ามามหาศาลมันก็เผาไม่ทันครับพอเผาไม่ทันเกิดอะไรขึ้นร่างกายก็เก็บครับเต็มๆครับทีนี้น้ำหนักก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นบางทีไม่ค่อยนะเพิ่มปุ๊บเลยก็มีกลับมาสู่จุดเดิมครับ แล้วที่ทำมาทั้งหมดก็แทบจะสูญเปล่า แถมมาด้วยความเครียดและระบบเผาผลาญที่ย่ำแย่กว่าเดิมซะอีก เพราะฉะนั้นครับถ้าไม่อยากเป็นแบบนี้ห้ามอดอาหาร หรือลดอาหารแบบปุ๊บปั๊บนะครับ ให้ค่อยๆปรับ ค่อยๆลดทีละนิด ร่างกายคนเราครับ สมมุติว่าต้องการวันละ 2,000 กิโลแคลอรี่ แต่ถ้าเราอยากลดน้ำหนักครับ ก็ลดลงมาหน่อย เหลือวันละ 1,700 กิโลแคลอรี่ พอไปรวมกับการออกกำลังกายนะครับ สมมุติว่าเราคุมอาหารรับพลังงานน้อยลง 300 กิโลแคลอรี่ ออกกำลังกายเบาๆ ไม่หักโหมมาก เอาแค่วันละ 300 กิโลแคลอรี่ก็พอ พลังงานเราก็จะติดลบวันละ 600 กิโลแคลอรี่ใช่ไหมครับ 10 วันเนี่ยก็ลดลง 1 กิโลแล้ว 10 วันเนี่ยก็ลดลงเกือบ 1 กิโลแล้ว มันอาจจะฟังเหมือนช้านะครับ แต่ว่ามันถาวร เราก็ไม่กลับมาอ้วนอีกด้วย แถมทำแบบเนี้ยเราก็ไม่เครียด เพราะว่ามันไม่เคร่งจนเกินไปครับ เราจะทำไปได้เรื่อยๆ เผลอๆเนี่ยเราอาจจะสนุกกับมันด้วยซ้ำ แบบนี้มันก็ดีกว่าใช่ไหมล่ะครับ โอเคครับ podcast วันนี้สั้นๆ แค่เรื่องการอดอาหารนะครับ หากถูกใจอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe Healthy Bear ด้วย เพื่อติดตามคอนเทนต์ดีๆจากเรานะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ